สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะ channel 0513อีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ WarZ Teen WarZ วัยรุ่น season 2นะฮะวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนนะใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถติดตามได้เลยนะฮะก็จะเปิดตัวกันเร็วๆนี้นะฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะฮะ วันนี้วันที่29 พฤศจิกายนนะน่าจะประมาณต้นเดือนหน้าครับได้เล่นแน่นอนนะฮะติดตามกันได้เลยลิงก์กลุ่มลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้ครับอย่าลืมกดเข้ามาดูกันนะฮะสวัสดีนะไปแล้วครับบ๊ายบายเอ้ายังไม่ใช่นะเราจะมีรีวิวกันต่อนะฮะโอเคอันดับแรกการรีวิวตัวละครนะฮะอันนี้ก็ ปั๊บตัวละครแล้วก็มีตัวหลักๆนะครับแล้วก็ตัวพวกนี้นะแล้วเราก็จะอัปเดตตัวละครเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะรับรองว่าไม่ตกเทรนแน่นอนครับผม โอเคส่วนเซิร์ฟเราเป็นแนวno rare no rare นะครับ no ของ rare นะฮะ ก็จะมีของเวอร์อาจจะไม่มีนะนี่คือเบื้องเป็นรูปแบบภายในเซิร์ฟเบื้องต้นนะฮะของพวกนี้อาจจะปรับไป snipe อาจจะไม่มีขายนะฮะปืนก็อาจจะขายในราคาที่แพงมั่งถูกมั่งนะครับเอากันระบบเราก็ชุดนี้มีนะมีระบบ มันจะแยกของไว้นะปืนมีดอาวุธเกราะนะครับหมวกนะครับกระเป๋าอาหารนะฮะยาหรือมันกล่องนะฮะ โอเค ส่วน มันดีตรงไหนโอเคนี่คลิกที่ปืนมี damage บอกมี speed บอกนะครับมีการ reload การลูกยงลูกย้อยบอกหมดเลยนะฮะนี่ครับ โอเค snipe เซิร์ฟเราจะความ damage จะไม่เกิน300เนาะโอเคเดี๋ยวมันจะมีพวก item พวกเนี้ย item สีๆนะนี่ครับเป็นพวก item ที่ พื้นฐานทั่วไปหรือพื้นฐานของเซิร์ฟ เขาเรียกว่าNewZ นะครับผม มันเป็น item ปกติครับไม่ใช่ item ที่แบบเวอร์นะมันก็แค่มีลายครับไม่มีแสงนะครับพวกนี้ นะครับคือ อาจจะมีพวกนี้เพิ่มเข้ามาเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรสักอย่างหรือ drop หรืออะไรสักอย่างครับ ก็เราจะไม่เน้นเวอร์เราเน้นแต่ที่สวยงามแล้วก็ คุณภาพนะฮะผมส่วนลูกกระสุนก็มีประมาณนี้นะครับ ราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเป็นการแค่ทดลองเฉยๆนะฮะที่ผมอัดมาก็อัดมาให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ ส่วน scope ก็ประมาณนี้อาจจะมีเปลี่ยนแปลงราคากันไปเช่นกันนะผม ระเบิดครับระเบิดก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีก็มีแค่ชิ้นเดียวนะฮะราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอีกเช่นเดิมครับ damage ที่120นะฮะ ส่วนมีดก็ จะมีอะไรเพิ่มมาอีกมากมายหลายหลายอย่างนะฮะก็ไม่เวอร์ครับบอกเลยว่าของเซิร์ฟนี้ไม่เวอร์ครับผม ก็เราก็จะทำการเอาออกนะครับของพวกนี้แล้วก็จะเอามาเป็นdrop หรือไม่ก็โปรโมชั่นนะฮะราคาก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะฮะ ต่อไปเป็นเกาะนะครับ เกาะก็มีประมาณนี้นะครับ กอริลลาทั่วไปนะฮะไม่มีแบบเวอร์ครับ คือเราเอาปืนเดิมมาทำนะฮะเราไม่ได้แบบสร้างสรรค์ของไอเทมอื่นเข้ามานะฮะเราเอาไอเทมที่มันมีอยู่แล้วอะเอามาใส่สีนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นสีสันของเซิร์ฟนะฮะไม่อันนี้ก็ นี่อาจจะเป็นชุดแรก็ได้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วนไอเทมหมวกนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ เหมือนกันนะฮะ ผมชอบสุดเลยครับไอเทมโครเมียมนะฮะเอาไอเทมเนี้ยเท่มากเลยนะเอาไปเป็นกระเป๋านะครับเซิร์ฟนี้กระเป๋าสามารถล่องหนได้เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะฮะ ก็สามารถล่องหนได้นะฮะกระเป๋า อาหารครับปกติครับราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับผม กล่องพยาบาลครับผมโล่ครับสามารถใช้ได้ทุกชิ้นนะฮะ ซื้อได้หมดเลยนะครับผม ครับกดซื้อได้เลยแต่ราคาจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือไม่ก็ อาจจะเอาออกจากคลังนะครับ ใบ craft ก็ craft ได้ครับผม craft ได้นะ เดี๋ยวเราต้องมาทำกันอีกทีนึงนะตอนนี้เรารีวิวระบบกันคร่าวๆกันให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะระบบกล่องก็ยังไม่ได้เอาลงนะครับ นี่ก็จะเป็นGC นะฮะ ดอลลาร์ GC ดอลลาร์ดอลลาร์ก็แปลเป็นเงินได้นะฮะโอเค เนาะ ปกตินะฮะส่วนก็อันนี้ GC ก็คือการ ประวัติการใช้ GC นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประวัติการใช้ดอลลาร์หรือเปล่านะฮะมันเป็นระบบใหม่นะผมก็เพิ่งรู้ว่ามันคืออะไรอันนี้คืออะไร buy ซื้ออะไร ไม่รู้ว่าซื้ออะไรนะฮะแต่เราก็ไม่รู้กันนะ ต่อไปเป็นระบบส่วนตรงนี้ฮะ ตรงนี้เห็นทุกคนอยากได้มากเลย นะฮะระบบการตั้งค่านะฮะอันนี้สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะผม เลือกภาษาที่เราต้องการได้นะฮะ โอเคผมเลือกเป็น อังกฤษนะฮะปกตินะส่วนนี้ก็เป็นตรงเป็นเสียงนะฮะเสียงมุงเสียงไม้นะฮะเสียงมุงเสียงพูดนะฮะ จุดเด่นก็คือตรงนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป้านะฮะเปลี่ยนเป้าได้เปลี่ยนสีเป้านะครับเปลี่ยนสีของ drop แล้วก็ อื่นๆอีกมากมายคิวเคิร์อะไรเนี่ยครับเวลาคิวเวลายิงนะครับเสียงทรงเสียงซาวกระโดดนะครับเสียงแชทเหนือเสียงอะไร เปลี่ยนแปลงได้จะโชว์ FPS หรือไม่จะโชว์ก็ได้ครับคิวอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หมดครับผมคือเปลี่ยนได้นะฮะ เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนสี drop ของนะฮะสุดยอดเลยนะครับเซิร์ฟเรานะครับระบบนี้ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับแล้วก็ เราก็มี map กันมากมายนะเดี๋ยวจะมารีวิว map กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เรารีวิวการ เข้าเกมหรือการอยู่หน้าจอหน้าต่างของเกมนะครับผมเราจะรีวิวเพียงเท่านี้นะฮะ ตัวละครก็เท่านี้ ต่อไปครับ skill นะฮะ skill อันนี้นะฮะรู้สึกว่าจะ ถึกขึ้นนะป้องกันนะไม่แน่ใจอาจจะถึกขึ้นแหละครับผม ส่วนนี้จะเป็น นิ่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรกด shift แล้วมันนิ่งขึ้นนานนานกว่าเดิมอะครับผมอันนี้น่าจะเป็นปืนแรงขึ้นมั้งน่าจะปืนแรงขึ้นนะอันนี้ก็เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟมาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้ครับเก็บของไวขึ้นนะ อันนี้เก็บดอลลาร์เก็บเงินที่ตกจาก บอสนะฮะหรือตกจากผีธรรมดานะครับไวขึ้น ส่วนอันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำลายของได้นะทำลายของได้มะโอเค skill ก็อัพได้นะ ผมว่าอัพได้แล้วครับ อัพได้หมด ตอนนี้ก็ แสดงว่ายังไม่ได้แก้ไขอะไรนะฮะ เราเป็นแค่ เปิดมาเราแค่มารีวิวให้ท่านทราบเท่านั้นนะฮะ แต่ก่อนเปิดเซิร์ฟเราสามารถจะทำให้มันอัพได้หมดทุกอย่างแน่นอนนะฮะตอนนี้ โอเค ก็ระบบคร่าวๆมีเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมา test ในเกมครั้งต่อไปนะครับ ติดตามกันได้ใน WarZ Teen Season 2 นะครับ หรือ WarZ วัยรุ่น Season 2 นะฮะ ติดตามกันได้ใต้คลิปเลยนะครับแต่เรามีลิงก์ทิ้งไว้อยู่นะครับ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย